เขาทำอะไรกันเนี่ย ตุงลิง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  เขายืนถ่ายอะไรเรา
โอ้ รถรถหลังรถหลัง รถหลัง นี่ ดูดูให้รถหลังไปเลย เออ ไปไหนไปไหน ไป
มา สัมภาษณ์แซมมี่นะครับ เดี๋ยวตอบก่อน
ทำไมวันนี้มาคนเดียว
เอา
ฮะ
ถ้ามาสองคนก็เห็นสองคนเลย
ยี เจ๊จ๋าเนอะ ฮะ เจ๊จ๋าโอ้ปกตินี่จะไปกับเจ๊จ๋า
ไม่รู้ ใช่ไหม
เอ๊ะนี่มาคนเดียวเฉยเลย
ในรถคันใหม่อ่ะ
อยู่ในบ้านนู่น
ในบ้านไหน
ในบ้านนี่เลย
จอดอยู่ในบ้านเลยนะ โอ
จะอยู่ในบ้านเล้ยไม่ให้ฝุ่นเกาะ
แม่ฝุ่นเกาะเลยนะ
อืม ไม่ให้ฝุ่นเกาะเลย
สวัสดีครับ อ่า ที่อื่นไม่ต้องล้างนะผมบอกไว้ก่อน
ไร
เอาแค่ล้อกับบังฝุ่นก็พอนะครับ
เออจะรอกับบังฝุ่น
ใช่รถบรรทุกเขาเอาแค่ล้อกับบังฝุ่น
ใช่ไหม
ใช่ อย่างอื่น จะดำยังไงจะเละยังไงก็ช่าง หัว
เออ
ยางบังฝุ่นครับแค่นี้เลยครับกระบะยังไงก็ช่าง
เนาะแค่นี้ก็หล่อแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ให้แต่มันเงาเงาเนาะ
ให้แต่เงาเงาอ่ะ สมัยขับรถพ่วงนี่เอาแค่หัวเงากับยางเงาแค่นั้นแหละบังฝุ่นเงาแค่นั้นแหละ แล้วก็ไฟ
อืม จวดเลย
ไหนอยากเห็นรถคันใหม่อ่ะ
ฮะอยากเห็นรถคันใหม่
ใช่
เอ๊ะ
ความฝันของเซมเป็นจริงเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูฮะ
ความฝันเป็นจริงใช่ไหม
ใช่ความฝันเป็นจริงแล้ว
คันนี้ได้เพราะใคร
ฮะ มาม่า
มาม่ามิมิ
อืม อ่ะเดี๋ยวก็ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะฮะ
ทำอะไรเหมือนเรียกมาเลยเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวผมพาช่างเอียวไปเบิ้งก่อนถ่ายอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมเปิดเปิดประตูให้
เอา รถเอาเข้าจากข้างหลัง
ไม่เอาเข้าทางนี้ก็เข้าทางนู้น
เหรอ
เออ
โอ้
<laughs> สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวเรารอ ชม นะครับ รถ คันใหม่ เขาจอดอยู่ในบ้านเลยไหม เขาไม่เอาออกมาเลย
เอ้าโอ้
อู้
โอ้มาได้ไงเนี่ยฮะ
ขับรถมาไง
ฮะ
ไม่เป็นดังฝัน คันไหนคันใหม่คันนี้เปล่าเอ้ยคันนี้เอ้ย
อันนี้ พี่เจอกัน
อือ
ยังไม่ล้างเลย
อู้คันใหม่ไหม ป้ายแดงเปล่า
ฮะ
ใช่คันที่ขี่รถยกล้อไหมใช่ไหมคันนี้ไหมหรือว่ามีสองคัน
ใช่คันนี้เลย คันนี้เลย
ฮะ
คันนี้อันนี้อีกคันนึง
เอ้าคันนี้ใช่ไหม
อืม คันนี้เลยเอาต่อซาเล้งแล้ว
โอ้
นี่จอดในบ้านเลยจอดในบ้าน
โอ้
ไม่กล้าขับออกกลัว กลัว
คันใหม่ป้ายแดงหนู เซมิงจอดอยู่ในบ้านเลยครับ
เดี๋ยวพาช่างเอียวมาดูนะ
เอาแล้วผ้าคลุมเขาไม่ได้แถมมาให้บอก
เทมมาเลย
แม่สวัสดีครับ
อันนี้อย่างพรบเลย
เอาไอ้นี่ให้พี่ก็ปิดหน่อยเอาไปไหนแต่เช้า
มา
มาเบิ่ง
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำห้องน้ำเต็ม
ก็ถ่ายไง
ฮะ
ก็มาถ่ายไง
เดี๋ยวก็
อ๋อพี่แซมเอานี่ไป
ทำไมแม่ต้องถือมีดมาแม่ผมกลัวแม่
ไอ้อันนั้นล่ะ
ไม่จะเปิด
สติ๊กเกอร์อะ
จะไอ้นี่ส้มโอ
บอกที่เขาใส่สติ๊กเกอร์มา
ตกลงจะให้ผมถ่ายทำไมต้องเอามีดมาขู่ล่ะ
จะปอกส้มโอ
อ๋อนึกว่าแต่ไม่ให้ผมถ่ายเลยถือมีดออกมา
ไม่ เอาอันนี้มาให้เขาก็เลยติด
คันนี้ถ้าผมไม่ดันก็คงจะไม่ได้นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมแซม
ได้
เห็นไหมอยู่ในไอ้นั่น
อันนั้น
เออแล้วก็เอาไอ้นี่
ครับ ไร เน่ติดเฮยกอยเอง
เดี๋ยวเจียวด้วย
ดีนะ แซมได้เอ่อ คันสีนี้ เพราะว่าคุณแม่ให้เอาสีนี้นะครับสีนี้เป็นสีที่เอ่อสวยครับสวยครับคันนี้รุ่นนี้สีนี้
ดีเหมือนช่างเอียวเลย
เพราะว่า สีเนี้ยเวลามันเปื้อนขี้โคลนเปื้อนอะไรอ่ะมันไม่ค่อยเลอะครับมันไม่เหมือนสีขาว รู้จักทำหน้าจงหน้าจอยัง
ก็เปิดแค่เพลงบลูทูธที่ <laughs> เออ
แค่บลูทูธเฉยๆก็ถ้าเห็นภาพมันต้องเอ่อซื้อสายมาปลดล็อก
อืม แต่เขาบอกว่าใช้ไปก่อนสักพักค่อยๆทำอย่างเงี้ยว่ากิน
ใครบอก
พี่ปลา
อ๋อ โอ้ กลิ่นใหม่ เบาะเบาะก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับตัวนี้ อืม เป็นไรนี่ อ๋อขี้ฝุ่น
ไปดูดูกล้องไว้ดูกล้องไว้
ขี้ฝุ่น
เฮ้ยเยอะเยอะโดนโดนเยอะ เฮ้
เอ็ง อืม
เฮ้
อ่ามันมัน
มัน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 
วันแรกไม่ได้ไปผูกแขนนะครับ
เฮ้ยผูกแขนเลยวะผูกแขนเลยวันนี้
ไม่ได้มาผูกแขนเลยโอ้
เอ้ย
มียี่สิบบาท
โอ้ยยี่สิบบาทผูกแขนให้น้องหน่อย
นี่ครับ สวยเลยตัวนี้ ต่อไปก็
เอ๊ะ
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
หือใจเย็นใจเย็น ไฟก็จะตัวเดียวกันของผมครับ เหมือนกันทุกอย่างเพียงแค่เบาะ เบาะจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าแซม เอารุ่น ตัวรองท็อปอะ
ตัวเอส ฮะ
ตัวตัว
ตัวตัวท็อปมันพี่เลยตัวเซตมันพี่เนี่ย
ตัวแซด เออ มันจะ
อ๋อไอไฟนี่จะเป็นสอง
ไม่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่เหมือนเด็กของพี่ยังนู่นเป็นแบบนู้น
ก็เหมือนอย่างนั้นแหละแต่ว่าแต่ถ้าเอาไอ้รุ่นนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเป็นตัวเตี้ย
อืม
มันไม่ใช่ตัวสูงแต่ภายในอ่ะ มันจะเหมือนกันกับคันนั้นเลย
ใช่ไหม
มีตัวกดล็อกคันลงล็อกคันเร่ง เหมือนกันเลย อู้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับพี่น้อง
มาแน่นอนงวดนี้มาแน่นอน
ไอ้นั้นก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
ฮึ
พี่น้อง
อือเหมือนกันเลยเนาะ
พี่น้อง
เหมือนกันเลย
โอ้ สวยงาม
อันนี้ต้องขอบคุณช่างเอี่ยวนะที่ ตอนแรกผมที่ผมไปเอารถอ่ะ
ความคิดตอนแรกเลยใช่ไหมอะความคิดตอนแรก
ผมคิดตอนแรกคือ
ก็คือเซมจะเอามือสอง
ใช่
ถูกไหม
จับมือสอง
ครับแล้วทีนี้ เซมได้โทรมาหา
ให้พี่มิวโทรหาวะเออให้พี่มิวโทรไปหาบอกว่า
ให้พี่มิ่งโทรมาหา
พี่เอาอ่ะเออกระเทือนแล้วมือสองกับมือหนึ่งอ่ะมันสมงวดพอๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพี่เอ๋เลยบอกว่า
แล้วก็เลยให้เซมมาคิดดูว่า งวดแต่ละ มือหนึ่งกับมือสองเนี่ยตีเฉลี่ยไปแล้วราคารถ
อืม
เกือบเท่าป้ายแดง
เออ
ถูกไหม เออผมก็เลยแนะนำน้องว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้
อืม
แซมแซมมีงบเท่าไหร่ดาว ก็ได้คุยกันเรียบร้อยปุ๊บก็ ไปที่ศูนย์เลยครับณวันนั้นเลย
วันนั้นเลย
ไปปุ๊บ
ปุ๊บเมื่อวานโทรหาปุ๊บวันนี้ไปเลย
ไปเลยครับไปเสร็จปุ๊บก็จองวันนั้นเลยพันเดียวใช่ไหมจอง
ใช่
ออกง่ายมากครับ
พันเดียว
ก็ใครสนใจก็สอบถาม
ติดต่อช่างช่างถามช่างเอียวได้นะฮะ
ก็ตอนนี้เสียตีก็ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ใช่
แต่ไปเอารถเลย
เสียตีก็ ช่างเอี่ยวเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ผ่านเรียบร้อย
เออช่างเอียวไปเอารถ
เหลือแค่แต่เสียตีอะรอวัน
ใช่ไหม
แค่นั้นเอง
อ๋อรอวันไปเอาใช่ไหม
ใช่รอวันไปเอา
รอเลิกรอเลิก
รอฤกษ์ก็คือ ฤกษ์ของเสียตีกับ เจวุ้นเส้นนะครับจะได้อีกวันหนึ่งเพราะว่าเอาวันที่มาบวกกัน
อ๋อ
แล้วจะได้เลิกวันนั้นแต่แซมได้เลิกก่อนนะครับก็เลย
ผมได้เลิกแบบมา
เดินออกก่อน
คือโทรมาเมื่อวานปุ๊บบ่ายสองเนี่ยวันนี้ได้เลิกเลย
แล้ว
เออ
พอดีเลย
พอดีเลยเป๊ะเลย
ก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่
แล้วไป มันพอดีอ่ะ
วาสนานะครับอันนี้ก็จอดอยู่ในบ้านนะครับไม่ไม่เอาออกครับเพราะว่าเปื้อนฝุ่น ให้ไว้ให้เอ่อ อันนี้ครบสามวันแล้วเอ้ยออกขับขับออกจากบ้านแล้วใช่ไหม
ต่อแล้ว
เห็นได้ข่าวว่าไปหาน้องมิมด้วยใช่ไหม
ได้ประมาณห้าห้าร้อยโลแล้วเนี่ย
เห็นว่าได้ข่าวขับขับรถไปหาน้องมิมด้วย
หาใคร
น้องมิมอ่ะ
น้อง <laughs> น้องมิ่งอ่ะ
เออน้องมิ่งน้องมิ่งไม่ใช่น้องมิม เงาะเงาะหือ สุดยอดเลยมีความภูมิใจมากดูเขายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับผม ดีใจแบบเอารถมาแบบไม่เคยได้รถอ่ะ
ป้ายแดงด้วย
ป้ายเองเลยมอไซค์ก็ไม่เคยซื้อจักรยานก็ไม่เคยซื้อ เล่น <laughs> ทีเดียวเลยแบบมัน
ที่
ว้าวเหี้ย
ความรู้สึกแบบยังไง
เงี้ย
อยากตะโกนแบบโอ้ยของกูเอ้ยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
โอ้โห
แต่แต่ตอนที่ จะไปจะไปดูรถนี่ ร้องแบบอือหือถีบืขาถีบเท้าเลยใช่ไหม
อ ม
โอ้ นี่ได้คันใหม่มาแล้วก็
ยอด โอ้ผมก็แบบดีใจมาก
ขอขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ หาเงินหาทองช่วยกันเนอมันหมาเนอ
นานนาน
นี่ครับก็เหมือนคันแรกของผมนะครับ
เดี๋ยวจะจัดหล่อๆให้เลยเนาะ
จัดรอๆจัดทรงก็
แปดแสนเนี่ยเนี่ย หกแปดแสน
ฮะ เบ็ดเสร็จ
ไม่ชื่อมัน
บักแปดแสน
<laughs> หกแปดแสน
โอ้บักแปดแสนตัวนี่ อืม
หกแปดแสน
ก็สวยครับ รุ่นนี้ Isuzu แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนก็
ใช่
เอ่อวิโก้บางคนก็อีซูนะครับบางคน
ก็รีโว
แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ถามว่าออกง่ายไหมออกง่ายครับนี่ ถ้าไม่เชื่อ
ใช่
ต้องมาพิสูจน์เองใช่ไหมแซม
มาพิสูจน์เอง
สุดยอดครับง่ายจริงๆมัดจำพันเดียวใช่ไหม
ง่ายนะ ใช่มาจำมันเดียว
พันเดียวได้รถเลย
ไปเลยเลย
ได้รถเลยแล้วก็ ก็รถทำไม่ทันก็เลยต้องรอ
ใช่ผมก็รอเป็นเดือนเหมือนกันนะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
เออไม่เป็นไร
เรารอเป็นปีเป็นสิบปีจนไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหมแค่รอแค่เดือนเดียวอ่ะ
ใช่ เออ
ก็ยังเสียตีอ่ะ รอเป็น สี่ห้าเดือนยังรอมาแล้ว
เนอะ
จริงๆอันนี้แค่สองเดือนเองเสียตีก็รออีกเดือนหนึ่ง
เออจะเป็นไร
ก็วันที่
ใช่
ยี่สิบหกเอ้ยยี่สิบ อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ประมาณอีกเดือนหนึ่งอ่ะของเสียตีอ่ะ ก็รอเหมือนกัน ไม่เป็นไร ก็ขอแสดงความ ดีใจกับน้องชายด้วยแล้วกันนะครับ
อือ
สุดยอดเลย
ผมรักพี่คนนี้มากๆเลยนะ
เงาะเงาะ
มีอะไรแบบช่วยตลอดเลย
ขอให้แต่บอกครับไม่เคยขัดครับ
ยอดเลย ไม่เคยขัดเลยนะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แล้วก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ